นึกอยากจะเก่งขึ้นมาอีก <laughs> ล้มบอลแล้ว อยากจะเก่งขึ้นมาอีกบอกไม่ให้รับไง <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปฟ้าใหม่ไป ปล่อยให้มันเข้าไปก่อนแล้วพี่โนเอาเข้าก่อนพี่โนยิงทีพี่โนยิง <laughs> ลุงโจ้ก็ได้พี่โนก็ได้ตอนนี้คนละเผาอะ ใครก็ได้เอาก่อน เหนื่อยวะ ล้มบอลหน่อยได้ไหม สองเท้าเลยนะเท้าลุงโจ้เท้าพี่โนเลย นี่แต่ว่าเข้าบชป้าใหม่ครับ เข้าบชป้าใหม่
ใครมีใครพิมพ์ว่าอะไรบ้างเสียงแห้งแล้วอะ
ลุงโจ้ยิงหน่อยลุงโจ้ยิงหน่อยเร็วเร็วล้มบอลเถอะมวยล้มต้องคนดูยังได้เลย <laughs> โอ้โหทำไมถึงไม่ล้มบอลกันวะเหนื่อยแล้วเนี่ย กิดดารองเท้าม่วงเนี่ยรองเท้าม่วงด้วยอ่ะไปที่ผู้จัดการครับผู้จัดการซันเดย์มาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วลุงโจ้ลุงโจ้ไม่รู้จะเตะอัดหน้าใครแต่หน้ายอดหญิงเลยค่ะ เตะใส่หน้ายอดหญิงไปเลยทำไมไม่จะเตะใส่ใครไปพี่ว่าวพี่ว่าวว้าว ว้าว ว้าว
พี่ฟ้าใหม่พี่ลูกไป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 
ไปพี่โน้ยิงสักทีเถอะพี่โน้ยิง
ไปลูกไปพี่โจ้ไป อย่างแห้ง
ถ้ายิงไม่เข้ายิงอัดหน้ายอดหญิงได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไปไปไป วันนี้ไม่ขังเลย
พี่ฟ้าใหม่ไปไป
พี่ใจเย็นๆนะคะ
เฮ้ยเสียงแห้งแล้วอะ
โยนแล้วหนึ่งเท้ามั่นใจว่าลุงทำได้อ้าวความกดดันไปอยู่ที่ลุงโจ้นะครับ พี่หนึ่งโยนสลิปไว้ในบ้านฟ้าหนูก็ได้ค่ะ หรือว่าของป้าใหม่ก็ได้ ค่ะ เอ้ยไปที่น้องวีอัศวินน้องวีพี่ผู้จัดการไป บอก พี่โยนอยู่ไหนวะแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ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  โยนอันนี้ดิพี่โยนมานี่ก่อน มวยยังล้มได้เลยบอลเนี่ยขอทีมได้ไหมกิดดังอ่ะได้ไหมเท่านึงเลยนะเว้ยมันคือข้างสนามนะเว้ย โอเคถ้าไม่ล้มโดนได้ออกจากคณะคิดเอา โอเคคนหนึ่งจัดการให้แล้วพี่จุ๊บแจงรอแป๊บนึงจ้ะ
คนไปแล้วหนึ่งหลอกหนึ่งพัน
พี่หนึ่งจัดมาแล้วหนึ่งเท้าหนูไปจัดการให้แล้วพี่โจ้ ยิงเข้าประตูสักทีนึงแล้วหนูไปบอกให้ ลุงฟ้าลงแล้วพี่เชนปล่อยให้เข้าสักลูกเถอะให้พี่โจ้ยิงอ่ะ เดี๋ยวเสียนะ